สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พักจะมาแนะนำสถานที่เที่ยวสำหรับเด็ก1ขวบที่น่าสนใจในสิงคโปร์ค่ะ ก็เริ่มเลยเนาะวันแรกพักไปถึงสิงคโปร์นะคะก็ประมาณเที่ยงเที่ยงแล้ววันแรกพักก็เลยไปเที่ยวที่ห้าง Jewel นะคะก็จะเป็นห้างที่ติดกับ airport เลยจะมีน้ำตกขนาดใหญ่แล้วก็สวนหย่อมแนวตั้งรอบๆน้ำตกตรงนี้ก็บรรยากาศดีมากๆนะคะแล้วก็ทะเลก็ enjoy เพราะว่าเขาเป็นเด็กชอบน้ำอยู่แล้วหลังจากนั้นเขาก็แวะไปกินร้าน Shake Shack นะคะก็จะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อซึ่งเนื้อของเขาเนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลยจริงๆร้านนี้ในเมืองไทยก็มีแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังไม่เคยกินที่เมืองไทยเนาะก็ลองไปกินต้นฉบับของเขาดูก่อนหลังจากนั้นพักก็ขึ้นรถไฟสายสีเขียวนะคะนั่งไปลงสถานีลาเวนเดอร์พักที่โรงแรมชื่อ V Hotel Lavender โรงแรมนี้สะดวกมากๆนะเพราะว่าทางขึ้นของรถไฟอ่ะมันอยู่ติดกับหน้าประตูโรงแรมเลยไม่ต้องเดินไกลนะแต่จะบอกว่าโรงแรมที่สิงคโปร์แพงมากๆทุกคนขนาดอันนี้เป็นโรงแรมแบบเลเวลไม่ได้ดีอะไรเลยนะก็คือแบบกลางๆห้องเล็กนิดเดียวเองเตียงก็เล็กด้วยราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทต่อคืนนะคะซึ่งถ้าเป็นที่ไทยอ่ะ 3,000 เราได้แบบโนโวเทลอะไรอย่างงี้แล้วเนาะห้องพักที่นู่นถ้าเทียบกับราคาไทยนะคะก็น่าจะประมาณคืนละแบบไม่ถึงพันอะเป็นเลเวลนั้นเนาะเสร็จแล้วตอนเย็นพักก็เดินลงมากินข้าวแถวโรงแรมนะคะแปลกมากเลยที่ร้านอาหารที่สิงคโปร์หลายร้านคนขายพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะทุกคนทั้งที่เป็นประเทศที่พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักใช่ปะหรือว่าเขาอาจจะเห็นเราหน้าจีนหรือเปล่าเขาก็เลยแบบรัวจีนใส่เลยส่วนวันที่2พักไป seaaquarium แล้วก็สิงคโปร์ซูค่ะ SEA Aquarium เนี่ยเป็นความประทับใจอันดับต้นๆของพักในทริปนี้เลยนะเพราะว่าทะเลชอบมากมันใหญ่มากแล้วก็แบบมีปลาเยอะมากเขาทำดีแล้วก็สวยค่ะตรงห้องที่เป็นตู้ใหญ่ๆมองออกไปเห็นใต้ทะเลอะทุกคนตรงนั้นคือแบบสวยมากนะแล้วมันเห็นแบบกว้างมากใหญ่มากแล้วก็มีปลาเยอะมากค่ะเหมือนแบบได้มองออกไปในทะเลจริงๆเลยทะเลเขาก็เกาะดูกระจกดูมองออกไปแบบเขาก็ตื่นเต้นมากเนาะแล้วมันก็จะมีพวกแมงกะพรุนที่เขาแบบเปิดไฟเปลี่ยนสีไปมานะคะอันนั้นก็สนุกดีคนก็จะเยอะหน่อยตรงอุโมงค์ปลาตรงช่วงแรกๆกับช่วงท้ายๆนะคะแต่ว่านอกจากนั้นอ่ะก็คนไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมันก็จะมีช่วงโล่งๆบ้างเอาเป็นว่า seaaquarium เนี่ยห้ามพลาดเลยค่ะเหมาะมากๆสำหรับคนที่พาลูกอายุ1ขวบไปนะส่วนต่อไปเป็นสิงคโปร์ซูค่ะก็มีสัตว์ให้ดูมากมายเลยมีลิงอุรังอุตังมีสิงโตเสือฮิปโปอะไรอย่างงี้เนาะแล้วเขาก็จะมีกรงใหญ่ๆที่แบบเหมือนทำเป็นป่าสำหรับสัตว์ตัวเล็กๆอะทุกคนในนั้นก็จะมีค้างคาวแล้วก็มีตัวอะไรที่มันเป็นแบบตาปนๆอะดูในรูปนั้นในนั้นแบบมีสัตว์เยอะมากแล้วก็น่ารักมากๆแล้วก็มีตัวเล็กๆที่เหมือนแบบหมูผสมกวางแต่ว่าแบบขามันเล็กๆแล้วมันก็แบบเดินน่ารักมากเลยซึ่งในกรงใหญ่อันนั้นอะเดินโอเคมากๆ enjoy นะคะเพราะว่ามันชื้นแล้วก็มันร่มแล้วก็อากาศไม่ร้อนมากนะแต่ถ้าพูดถึงภาพรวมของสวนสัตว์อะบอกเลยว่าไม่ค่อยเหมาะกับการเอาเด็กเล็กไปนะคะเพราะว่ามันร้อนมันใหญ่แล้วก็มันเดินเยอะมากๆคืออย่างพักอะไปตอนเย็นๆนะคะประมาณแบบ 4-5 โมงตอนเขาใกล้ปิดแล้วอะแล้วพักก็เดินแค่ประมาณ2ชั่วโมงแล้วก็กลับเลย แค่นั้นยังรู้สึกเหนื่อยเลยทุกคน ขนาดแดดไม่ได้แรงด้วยนะวันนั้นเพราะว่ามันฝนตก แต่เรานึกสภาพถ้าเราไปตอนเที่ยงเราไปเข็นรถกลางแดดแบบนั้นนะบอกเลยไม่ไหวแน่นอน เอาเป็นว่าสำหรับสิงคโปร์ซูเนี่ยถ้าเป็นเด็กอายุ1ขวบพักก็ไม่ค่อยแนะนำเนาะ วันต่อมาพักก็ไปพวกแลนด์มาร์คต่างๆค่ะ ก็พวกสิงโตพ่นน้ำ แล้วก็ตึกที่เป็นรูปเรืออยู่ข้างบนเนาะ Marina Bay Sands teamlab futureworld Garden by the Bay Cloud Forest Flower Dome แล้วก็ Marina Barrage ค่ะ ที่แนะนำที่สุดในทริปนี้เลยนะสำหรับเด็กเล็กก็คือ teamlab futureworld ค่ะทุกคน เพราะว่าข้างในอ่ะมันเป็นสีสันมันแบบตื่นตาตื่นใจมากทะเลชอบมาก ตั้งแต่ห้องแรกเลยนะเขาก็เข้าไปแล้วก็แบบไปวิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็ไฟพวกเนี้ยมันเป็น interactive ด้วยทุกคนก็คือเวลาที่เราไปแบบจับมันหรือว่าอะไรมันก็จะมีเอฟเฟกต์มีแบบมีการกระจายมีการเคลื่อนไหวมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเด็กเล็กๆเขาจะชอบมากนะคะ ต่อมาอันอื่นๆที่พักไปในวันนี้นะก็ส่วนใหญ่เป็นพวกแลนด์มาร์คใช่ปะแต่อันที่พักแนะนำที่สุดอ่ะก็จะเป็น Marina Barrage ค่ะ ก็จะเป็นพื้นหญ้าโล่งๆแบบกว้างๆเลยที่เขาสร้างไว้ให้คนแบบไปปิกนิกไปเล่นชักว่าวกันอะไรอย่างงี้เนาะคือสำหรับเด็กเล็กอ่ะขอแค่มีที่โล่งๆให้เขาสามารถแบบได้วิ่งได้ตามใจได้แบบเดินดูนู่นดูนี่ก็โอเคแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเป็นที่อื่นอ่ะมันก็จะลำบากตรงที่แบบบางทีมันปล่อยวิ่งไม่ได้ขนาดนั้น ถ้าเป็น Cloud Forest บางทีก็มันเป็นทางเดินบนชั้นบนใช่ปะก็จะกลัวเขาตกอะไรอย่างเงี้ย ส่วนวันที่ 4 พักไป Museum of Ice Cream ต่อด้วย Universal ค่ะสำหรับการเดินทางในทริปนี้นะคะ ส่วนมากเราก็จะใช้รถไฟกับรถเมล์ทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าการคมนาคมของเขาดีมากๆ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะทุกคน เราเข็นรถเข็นไปทุกที่จะมีทางลาดทุกที่จะมีลิฟต์คือสะดวกมากแล้วก็ค่ารถไฟก็ถูกมากๆด้วย ส่วนสำหรับสถานที่ที่ไม่มีรถไฟฟ้าอย่างเช่น Museum of Ice Cream เนี่ยพักก็เรียก Grab ไปค่ะ ก็คือใช้แอป Grab ที่เรามีในโทรศัพท์ที่เราใช้ในเมืองไทยนี่ได้เลยเนาะ เป็นแอปเดียวกันเลย พอไปอยู่ที่นู่นก็ปัก location เป็นที่นู่น แล้วก็กดเรียกได้เลยค่ะ ตัดบัตรเครดิตไทยได้เลย ซึ่งเขาก็จะมี option แบบ Family ให้เราเลือกค่ะ เราก็ต้องเลือกรถที่เขามีคาร์ซีทสำหรับเด็กนั่งได้ รถพวกนี้เขาก็จะมีคาร์ซีทแบบพกพาอยู่หลังรถค่ะ เวลาที่เขามารับเราแล้วเราบอกว่าเออเรามีเด็กขอคาร์ซีทเนี่ยเขาก็จะไปเอาคาร์ซีทอันนั้นมาติดตั้งให้ มันก็จะเป็นแบบอันเล็กๆ แบบพับได้นะแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเอาเด็กไปด้วยเนี่ยการเดินทางก็จะแพงขึ้นนะคะ เพราะว่าค่าแท็กซี่แบบที่เป็น Family แบบมีคาร์ซีทเนี่ยราคามันแพงกว่าประมาณ 2 เท่า 3 เท่าเลยเนาะ อย่าง Museum of Ice Cream เนี่ย ถ้าเรียกจากโรงแรมพักไปเนี่ย ปกติก็จะประมาณแค่ 100-200 บาทประมาณนี้ แต่ว่าพอเป็นรถแบบที่มีคาร์ซีทราคามันไปถึง 500 บาทเลยค่ะ Museum of Ice Cream ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่พักแนะนำนะคะ ถ้าเอาเด็กเล็กไป เพราะว่ามันเดินเย็นสบาย แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่น มีที่ให้เขาเดินวิ่งเล่นได้ แล้วก็มีไอติมแจกทุกจุดเลยค่ะทะเลเข้าไปเขาก็เดินดูนู่นดูนี่เนาะ แล้วมันก็จะมีกิจกรรมแบบเป็นเกมให้โยนพวก bean bag อะไรพวกเนี้ย แต่ว่าคือเขาก็ไม่ได้เล่นหรอก แต่อย่างน้อยเขาก็แบบมีอะไรทำมีอะไรให้หยิบอะไรเงี้ย ถ้าบ้านไหนที่ยอมให้ลูกกินน้ำตาลได้บ้างนะคะ ก็จะ ได้ฟินประมาณนี้นะ ส่วนห้องสุดท้ายที่เป็นคล้ายๆบ่อบอลก็สนุกดีนะคะ เอาเด็กลงไปเล่นเขาก็แบบปีนเล่นอยู่ในนั้นได้ ต่อไปเป็นไฮไลท์ของสิงคโปร์อีกที่หนึ่งก็คือ Universal ค่ะ ซึ่งบอกว่าเหนื่อยมากแล้วก็ร้อนมากทุกคนสำหรับเด็ก1ขวบนะคะ พักไม่แนะนำเลยนะ Universal เพราะว่าเขาเล่นอะไรไม่ได้เลย เขาเล่นได้แค่อย่างเดียวคือไอ้ potion ที่เป็นหมุนๆน่ะ อันนั้นแหละทุกคนอันเดียวถ้วนนะคะที่เขาขึ้นไปได้ แล้วก็ค่าเข้าก็แพงมากด้วยนะพักก็เลยรู้สึกว่าไม่คุ้มเลยพักก็มีจังหวะที่ฝากทะเลไว้กับอาม่าแป๊บหนึ่งนะแล้วพักกับพี่บอยก็ไปเล่นเครื่องเล่นกันได้ 2-3 อันเล่นกัน 2 คนเนาะแต่พอมีเด็กไปมันก็ต้องรีบต้องอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แล้วทะเลก็ต้องนอนในรถเข็น ซึ่งการนอนใน Universal อ่ะก็ลำบาก เพราะว่ามันร้อนมันหาที่เย็นๆยาก แล้วก็คนเยอะ พอเราได้จุดละเราไปจอดแบบใต้ต้นไม้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเขาก็จะมีการแสดงอะไรแบบไดโนเสาร์เข็นมาทุกคน แล้วมันก็แบบเสียงดังมากทะเลก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะมีความลำบาก เอาเป็นว่าไม่เหมาะกับเด็กเล็กนะคะ ทุกคนไม่ต้องพาไปค่ะ โดยสรุปนะคะพักให้ 3 อันดับสถานที่ที่เหมาะกับเด็กอายุ 1 ขวบในสิงคโปร์นะ อันดับ 3 ให้ Museum of Ice Cream ค่ะ อันดับ 2 seaaquarium อันดับ 1 teamlabfutureworld ค่ะ ทีนี้มีเรื่องแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงก่อนที่เราจะไปเที่ยวสิงคโปร์เนี่ยพักจองตั๋วเข้าสถานที่ทุกอย่างไว้ใน Klook ล่วงหน้าแล้วนะ ซึ่งเขาจะมีตั๋วแบบ Klook Pass คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปเที่ยวกี่ที่กี่ที่ เขาจะมี list ให้ประมาณแบบ 30 ที่เลย ถ้าที่ที่เราอยากไปมันอยู่ใน list 30 อันเนี้ยเราก็สามารถซื้อเป็น pass ได้ แล้วเขาก็จะคิดราคาเหมาๆค่ะ อย่างของพักอะเลือกไปทั้งหมด 4 ที่ เราก็เลือก four attraction ถ้าเราซื้อแบบแยกเดี่ยวๆเนี่ยราคาค่าเข้าเนี่ยพักลองคำนวณแล้วเอามาบวกกันทั้งหมดอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 บาทนะคะ แต่ว่าพอเราซื้อเป็น Klook Pass เนี่ยเราก็เข้าได้4ที่นี้เหมือนกัน แต่ว่าราคาจะอยู่ที่แค่ประมาณ 4,500 บาทเท่านั้นเอง ก็ถือว่าประหยัดไปได้ 1,500 บาทเลยต่อคนนะ ซึ่งราคาที่มันถูกขนาดนี้เพราะว่าพักใช้โค้ดส่วนลดด้วยค่ะ มันก็จะมีโค้ดตามอีเวนต์ต่างๆ เลย อย่างวัน Double Digit ก็มีวันแบบ 9 9 10 10 11 11 อะไรอย่างงี้เนาะ ส่วนของพักตอนนั้นที่ซื้อเป็นโค้ดวันแม่ทุกคนก็ลดเยอะอยู่ค่ะ อีกอย่างที่ต้องบอกคือตัว Klook Pass เนี่ยเราต้องจองวันที่ที่เราจะเข้าในสถานที่นั้นไปล่วงหน้า แนะนำว่าก็ให้เราทำ plan ไปเลย แล้วเราก็จองล่วงหน้าก่อนที่เราจะบินไปเลยค่ะ อย่างของพักอะตอนแรกพักวางแผนไว้หมดละว่าจะไปอันไหนวันไหนบ้าง แต่เราก็ยังกักไงแบบยังไม่ได้กดซื้อกะไปรอหน้างานดูสภาพอากาศด้วยอะไรด้วยแล้วค่อยไปกดจองคืนก่อนหน้าก็ได้อะไรอย่างงี้เนาะแต่พอไปถึงอะปรากฏว่ามันเต็มทุกคน อย่างเช่น Universal เนี่ยเป็นอะไรที่ฮิตแล้วก็เต็มเร็วนะคะ เต็มล่วงหน้าแบบ 2 วันเลย เพราะฉะนั้นให้ทุกคนรีบจองไปก่อนที่จะบินเลยค่ะ จะดีที่สุด ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะสมัครแอป Klook เพื่อที่จะเอาส่วนลด แล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องของพักไปในตัวด้วยเนี่ย ก็สามารถกดที่ลิงก์ข้างล่าง แล้วก็ใช้ Referral code ของพักได้นะคะ ทีนี้พักจะมาแนะนำอุปกรณ์กันตายที่ควรมีนะเวลาพาเด็กเล็กไปเที่ยวนะคะ อย่างแรกเลยก็คือรถเข็นเคยแนะนำไปแล้วในคลิปที่แล้วด้วยเนาะของพักใช้ยี่ห้อ Looping นะคะ ก็ขนาดกำลังดีไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป แล้วก็เข็นลื่นสะดวกมากค่ะ อย่างที่ 2 ก็คือขนมขบเคี้ยวต่างๆนะ ต้องมีพกติดกระเป๋าไว้ตลอดเวลาเลย เวลาเขางองแงนะคะ ก็เอาขนมใส่ปากไป อย่างที่ 3 พัดลมติดรถเข็น อันเนี้ยน่าจะช่วยได้มากๆ แต่ว่าพักก็ลืมเอาไปนะทุกคน เพราะว่าจริงๆอะพักเตรียมไว้แล้ว แต่ว่าลืมใส่กระเป๋าไปค่ะ อย่างเช่นเวลาที่เขาต้องนอนในรถเข็นใน outdoor ที่มันเป็นที่ร้อนๆมากๆเนี่ย พัดลมอาจจะช่วยได้มาก อย่างตอนที่น้องทะเลนอนใน Universal อะทุกคน คือตอนเขาตื่นแล้วหยิบเขาขึ้นมาคือข้างหลังแบบเปียกแบบเป็นเหงื่อแบบน่าสงสารมากเลยอะถ้ามีพัดลมก็น่าจะช่วยได้เยอะนะคะ 4 ถุงซิปล็อกพกใส่กระเป๋าไว้เลย เวลากินข้าวแล้วมีอะไรเหลือเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ให้ลูกกินได้นะ เพราะว่าบางทีเด็กเขาจะหิวตอนนู้นตอนนี้เดี๋ยวก็อยากจะกินขึ้นมา หรือว่าตอนกลางคืนอาจจะหิวขึ้นมานะคะ แล้วถุงซิปล็อกก็ยังมีประโยชน์ตรงที่แบบเก็บของเล่นเก็บของนู่นนี่นั่นที่เป็นของเด็กที่ไม่อยากให้สกปรกเนาะ 5 สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเวลาไปเที่ยวต่างประเทศแบบเนี้ยก็คืออาหารสำเร็จรูปค่ะ เพราะว่าสิ่งที่หายากมากเวลาที่เราออกไปข้างนอกนะก็คือผลไม้กับผักให้ลูก เพราะว่าเวลาเราไปกินข้างนอกเนี่ยบางทีผักมันเป็นชิ้นใหญ่ๆ ลูกก็แบบไม่สามารถเคี้ยวได้ขนาดนั้นเนาะแล้วผลไม้ก็หายากด้วย อันที่พังแนะนำก็เป็นอันนี้เลยนะคะ เป็นยี่ห้อ Peachy พังแนะนำเพราะว่ามันมีทั้งโปรตีน แล้วก็มีทั้งผักอะไรแบบอยู่ในนั้น แบบครบสารอาหารที่เขาควรจะได้เนาะแล้วก็ที่สำคัญคือรสชาติอร่อยด้วยน้องทะเลชอบกินมากเลยค่ะ สิ่งของที่พังแนะนำทั้งหมดเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ ก็ไปซื้อตามกันได้ โอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พักด้วยนะ อยากดูคอนเทนต์อะไรต่อไปคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย